การเดินทางลงพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร มีความหมายหลายอย่างนะครับ ในความเห็นของผมเนี่ยนี่เป็นการเดินทางที่ มีการเสนอถ้อยคำเสนอข้อความทางการเมืองสำคัญนะครับ ในความเห็นผมไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการ กล่าวคำขออภัยต่อพี่น้องมุสลิมนะครับ กล่าวซ้ำถึง3ครั้งนะครับใน3สถานที่ที่ท่านได้มีการเยือนลงในพื้นที่ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ควรจะต้องพิจารณาคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ท่านได้กล่าวคำขออภัยในลักษณะเช่นนี้ครั้งล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือในปี 2565 ในช่วงเวลาที่ครบรอบ 18 ปีเหตุการณ์ตากใบ นะครับ แต่ครั้งนี้มีนัยสำคัญเพราะว่าเป็นการกล่าวในพื้นที่และกล่าวต่อพี่น้องประชาชนกล่าวต่อสื่อมวลชนที่มีการตั้งคำถาม นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ควรต้องพิจารณาครับคำพูดเหล่านั้นสอดคล้องกับการกระทำหรือไม่ที่น่าสนใจก็คือว่านี่เป็นการกล่าวคำขออภัยหลัง วันที่อายุความของคดีตากใบสิ้นสุดลง ในวันที่ 25 ตุลาคมปีที่แล้ว นะครับผ่านมาแล้ว 4 เดือนนะครับการกระทำที่ประชาชนได้เห็นนะครับก็คือว่าเราพบว่ามันมีการ มีความพยายามที่ไม่มากพอนะครับในการที่จะโน้มน้าวหนึ่งในจำเลย ของคดีความที่ศาลได้ประทับรับฟ้องไปแล้วเนี่ยนะครับให้มาเบิกตัวต่อศาลนะครับเราเห็นความพยายามนั้นน้อยไปหน่อยโดยเฉพาะคำถามเหล่านี้เนี่ยมันพุ่งตรงไปสู่รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยนะครับที่มีหนึ่งในจำเลยคนสำคัญเนี่ยเป็นสมาชิก ของพรรคด้วยนะครับแล้วก็เป็นสส บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคำกล่าวคำขอโทษนี้พูด ก่อนหน้านี้นะครับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็คงจะแตกต่างออกไป นะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นได้ครับว่า ต้องพิจารณานะครับว่ามันการกระทำหรือว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมีการสอดคล้องกันหรือไม่นะครับ ที่สำคัญ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่ามี ไฮไลท์สำคัญก็คือทิศทางในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอย่างที่ถ้าติดตาม การเคลื่อนไหวการ ผลักดันในเรื่องนี้นะครับ รัฐบาลเองโดยรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ มีข้อสั่งการให้มีการทบทวนยุทธศาสตร์ในการดับไฟใต้นะครับการเดินทางลงมาในครั้งนี้ของท่านนายกทักษิณก็มีการพูดหลายประเด็นครับที่เกี่ยวข้องกับทิศทางของการแก้ไขปัญหาแต่ในความเห็นผมเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะคลุมเครืออยู่พอสมควรไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับแม้ว่าท่านจะพูดหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับการพูดคุยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความชัดเจนครับว่าจะเป็นการเป้าหมายของการพูดคุยที่ว่านั้นเนี่ยนะครับทั้งคุยภายในประเทศคุยหลัง ในต่างประเทศนะครับดึงเพื่อนบ้านอะไรมาเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงสันติภาพได้หรือไม่อย่างไรไม่มีรายละเอียดตรงนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการพูดถึงการปัดฝุ่นนโยบายหรือตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี 66/23 ที่เคยใช้เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วตอนสงครามเย็นนะครับกลับมาใช้อีกครั้งก็ไม่มีความชัดเจนนะครับท่านก็บอกว่า ก็ต้องมีการพูดคุยกันต่อนะครับก็ต้องมีการหารือกันต่อนะครับในขณะที่การดึงผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านหลายท่านนะครับท่านอ้างถึงท่านรองนายประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะครับท่านยูซุฟ ทัลลาซึ่งเคยมีประสบการณ์ สำคัญทีเดียวครับในการเจรจาสันติภาพระหว่างรัฐบาลอินโดนีเซียกับ กลุ่มอาเจเสรีเนี่ยนะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ครับว่าบทบาทของท่านยูซุฟ ทัลลาหรือผู้นำคนอื่นๆเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทต่อกระบวนการสันติภาพของเราอย่างไร นะครับความคลุมเครือไม่ชัดเจนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็อาจจะสะท้อนให้เห็นได้เช่นกันครับว่าเอาเข้าจริงแล้วรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดที่ชัดเจนหรือแตกต่างออกไปจากเดิมที่สำคัญที่สุดท่านวางเป้าไว้ด้วยครับว่าในภายในปีนี้ จะมีสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นและภายในปีหน้าเนี่ยครับปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาความขัดแย้งจะจบลงความหมายที่สำคัญในที่นี้นะครับก็คือตกลงนี้จะจบแบบไหน นะครับภาพในหัวของท่านนายกทักษิณเนี่ยมองเห็นสันติภาพและสันติสุขอย่างไรผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเหมือนจะสอดคล้องกับความต้องการ ของพี่น้องประชาชนหรือไม่เพราะดูจากถ้อยแถลงเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นการ สื่อสารเพื่อทำให้มั่นใจแต่ยิ่งสื่อสารก็ยิ่งทำให้เราเห็นความเบาบางและความคลุมเครือนะครับ ท้ายสุดที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือว่าท่านนายกทักษิณก็อาจจะมาในฐานะหลายบทบาทนะครับทั้ง ที่ปรึกษาประธานอาเซียนครับก็เป็นบทบาทใหม่ที่ท่านเพิ่งได้รับมานะครับท่านยังเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่สำคัญคือท่านเป็นพ่อนะครับของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับหลายสถานะเหล่านี้แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับก็พูดกันตามตรงก็คือไม่ได้มีความรับผิดรับชอบหรือ accountability ในระบบการเมืองของเรานะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้นำในทางความคิดก็จริงท่านอาจจะมีความเห็นต่างๆก็จริงแต่ท้ายสุด เราก็ต้องมีคำถามครับกับรัฐบาล หรือว่าผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ครับวันพฤหัสนี้ผมเองในฐานะหนึ่งในกรรมาธิการความมั่นคงก็เสนอ ให้มีการบรรจุวาระในการ พิจารณานะครับยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้และสถานภาพของการพูดคุยสันติภาพในปัจจุบันนะครับวันพฤหัสนี้ก็คงได้เชิญท่านรองนายกนะครับที่รับผิดชอบด้านงานความมั่นคงนะครับและก็หน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาหารือกันนะครับว่าและคงต้องมีคำถามแน่ๆครับว่าถ้อยแถลงของท่านนายกทักษิณในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันที่ 23 เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งหรือว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับเห็นพ้องด้วยหรือไม่ขนาดไหนนะครับและคงจะได้มีการติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ครับและก็จะนำมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนต่อไป ไปไปมาๆนะครับ เอาเข้าจริงคำพูดของและการกระทำท่าทีของท่านนายกทักษิณในระหว่างการลงพื้นที่อาจจะไม่ได้มีความหมายใดๆทั้งสิ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านไม่ต้องมีความรับผิดชอบใดๆนะครับ เนี่ยครับก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องติดตามดูว่าตกลงแล้วน้ำหนักของคำพูดของนายกทักษิณไม่ว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่นั้นจะมีความหมายขนาดไหน เราต้องมาติดตามดูครับ